เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาดอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนที่จัดตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด จัดการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนบ้านเขาฉลาดและบ้านคันนาสูงเพื่อแก้ปัญหาให้นักเรียนไม่ต้องเดินทางไปโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านและต้องเสียค่ายานพาหนะในการเดินทางปัจจุบันมีครูตชดหกนายครูอัตราจ้างห้าคนและนักเรียนเก้าสิบห้าคน โรงเรียนดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ห้าตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลการดำเนินงานในด้านต่างๆอาทิด้านแหล่งน้ำได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานได้สร้างบ่อเก็บกักน้ำทำให้มีน้ำใช้เพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและทำเกษตรสำหรับการดำเนินกิจกรรมโครงการตามพระราชดำริเช่นกิจกรรมสหกรณ์ ได้สอนให้นักเรียนดำเนินกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้ารับฝากออมทรัพย์รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรและการบันทึกบัญชีกิจกรรมห้องสมุดที่จัดให้มีมุมหนังสือต่างๆอาทิหนังสือพระราชทาน กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านเกี่ยวกับนิทานตุ๊กตามือที่เสริมสร้างจินตนาการและการเล่าเรื่องให้แก่นักเรียน ทั้งนี้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาแล้วได้จัดตั้งชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาดปัจจุบันจำนวนสมาชิกเจ็ดสิบสองคนเป็นครูตชดสองคนได้กลับมาช่วยพัฒนาโรงเรียนได้แก่ทาสีอาคารสหกรณ์และพระพุทธรูปประจำโรงเรียนตัดแต่งต้นไม้และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ในส่วนการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันมี มีการนำผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้อย่างเพียงพอ กิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียนมีวิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่มาให้ความรู้ทักษะอาชีพอาทิการทำไม้กวาดจากขวดน้ำพลาสติกเพื่อให้นักเรียนรู้จักนำของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์โดยนำไปใช้ในครัวเรือนได้และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ นอกจากนี้ยังได้ฝึกอาชีพเช่นการทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงการทำเหรียญโปรยทานอีกทั้งได้รับการส่งเสริมความรู้การทำผลิตภัณฑ์จากผึ้งชันโรงจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเขาสมิง ผลสำเร็จของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนยังได้ขยายผลสู่ชุมชนมีการจัดทำเป็นฐานเรียนรู้แปดฐานมีประชาชนในพื้นที่เข้ามาเรียนรู้นำไปทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเอง มีสมาชิกสามสิบคนดำเนินกิจกรรมปลูกผักเลี้ยงปลาและเลี้ยงเป็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาล เรื่องการนับเลข เป็นการสอนนับเลข หนึ่งถึงสิบ โดยใช้สื่อตัวเลขหรรษากับปลาดุกในแก้วมาประกอบการสอน สามารถช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ตัวเลขและนับจำนวนได้ สำหรับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลคะแนนสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ดีขึ้น และได้คะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ โดยจัดสอนเสริม ฝึกทำข้อสอบเก่า และเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ สาม สี่ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาการเรียนการสอน โดยส่งครูไปอบรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ทำให้ครูมีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย เน้น Active Learning ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ และมีโอกาสศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เวลา สิบสามนาฬิกาแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่ากุ่ม มูลนิธิสุมิตร เลิศสุมิตรกุล อุปถัมภ์ ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองตราด เปิดสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก รวม เจ็ดสิบเอ็ด คน มีครูตชดและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน ผลการเรียนชั้นเด็กเล็กอ่านออกเสียงเขียนรู้เรื่องอยู่ในระดับดีมาก ชั้นเด็กโตมีผลการเรียนดีขึ้นทุกกลุ่มสาระวิชา มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงตามเกณฑ์ ครูตชดที่ประจำอยู่ ส่วนใหญ่เป็นครูครุทายาทเป็นคนในพื้นที่ รักและใส่ใจดูแลนักเรียนเหมือนลูกหลาน ด้านการติดตามงานตามพระราชกระแสครั้งที่ผ่านมา เรื่องสถานการณ์น้ำอุปโภคบริโภคในโรงเรียน แต่เดิมน้ำไม่พอใช้ กรมชลประทานรับสนองพระราชดำริ จัดทำท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหิน ทำให้ปัจจุบันโรงเรียนมีน้ำพอใช้ ส่วนน้ำบาดาลเพื่อการบริโภค มีเครื่องกรองน้ำดื่มสะอาดได้มาตรฐาน กิจกรรมการขยายผลจากโรงเรียนสู่ชุมชนที่น่าสนใจคือการเลี้ยงผึ้งชันโรง ช่วยผสมเกสรผลไม้ มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสาม ตราด ช่วยสอนเรื่องการออกแบบรังชันโรง และมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด สอนการนำน้ำผึ้งชันโรงแปรรูปเป็นสบู่ ส่วนชันจากชันโรงแปรรูปเป็นยาหม่องขมิ้นชัน โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน แบ่งพื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกผักแบบยกแคร่ ปลูกผักในภาชนะ เลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงไก่แบบ Happy Chick เป็นระบบการจัดการเลี้ยงไก่ที่ปล่อยให้ไก่อยู่ในโรงเรือนได้อิสระ ผลผลิตปัจจุบันเนื้อสัตว์และไข่ไก่มีพอบริโภค ส่วนผักและผลไม้มีมาก สามารถแจกให้นักเรียนนำกลับไปบริโภคได้ที่บ้าน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดป้ายศาลาเฉลิมพระเกียรติรวมใจพัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด จากนั้นได้พระราชทานพระราชดำรัสถึงงานที่ทรงทำมาตลอดได้ช่วยเหลือให้เยาวชนมีความสามารถมากขึ้นปีหน้าจะขยายงานให้ก้าวหน้าต่อไป
ตั้งไว้ว่านอกจากทำ วิชาการการ อ่านเขียน และทักษะปฏิบัติต่างๆที่ใช้ใน ชีวิตประจำวันจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือความรู้ อื่นๆก็ เป็นสิ่งที่ จำเป็น แล้วแล้วก็ได้น่ายินดีว่า นอกจากที่จะอาศัยผู้ที่มาช่วยเหลือต่างๆเดี๋ยวนี้ ผู้ที่ เรียนจบโรงเรียนตชดก็ สามารถ ที่จะมาสร้างสรรค์ความเจริญในทุกๆด้าน ไม่แพ้กับคน หน่วยงานอื่น แต่เวลานี้ก็ยังมี ไทยๆที่มาช่วยเหลือเหตุการณ์เพราะว่า เขาก็ได้เห็นว่า ทำงานแล้วออกมาได้ดีก็จึง มีศรัทธาที่จะทำต่อไปก็เห็นว่าการที่ทำงานและปฏิบัติงานดีนั้นก็มีผลให้คนอื่นเขาเห็นแล้วก็ชื่นชม มีความสามารถด้านไหนเขาก็ มา ร่วมมือ งานก็จะได้กว้างขวางไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเริ่มงานด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรห้วยผึ้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นแห่งแรกจากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอย่างต่อเนื่องที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่ากลุ่มจังหวัดตราดเป็นการทรงงานครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตลอด สี่สิบสาม ปีโครงการตามพระราชดำริที่ดำเนินงานในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศพัฒนาและเกิดผลเป็นรูปธรรมจากเป้าหมายเดิมที่มุ่งให้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารมีอาหารบริโภคมีโภชนาการที่ดีจะได้มีกำลังศึกษาเล่าเรียน ปัจจุบันทรงสนับสนุนให้โรงเรียนตชดที่มีอยู่ สองร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศเป็นศูนย์บริการความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาสู่ชุมชนทำให้ชุมชนเข้มแข็งเมื่อชุมชนพึ่งพาตนเองได้จะได้ช่วยเหลือเยาวชนและสนับสนุนงานโรงเรียนตชดให้เกิดความยั่งยืนไปพร้อมๆกัน งานพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำรินี้ยังสามารถประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมของสถานศึกษาต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเกิดเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงและร่วมมือกัน ในการนี้ทรงปลูกต้นกฤษณาที่สวนทรงปลูกเป็นที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สวนทรงปลูกเป็นสวนที่รวบรวมพันธุ์ตัวอย่างไม้ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศปัจจุบันมีทั้งสิ้น สี่สิบแปด สายพันธุ์เพื่อเป็นฐานข้อมูลและส่งเสริมให้นักเรียนรู้รักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม